วันนี้พาชมบรรยากาศดอยสุเทพวันหยุด รอกาแฟนะ ระหว่างรอกาแฟ เทสรถใหม่ด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้นี่หลายคนคิดถึงพี่เตี้ย มช. นะ โค้งสุดท้ายที่สปีดนะฮะ สปีดสุดๆ เลยนะ เทสรถมิตซูนะครับ สเปซวากอนนะ เอาละ โอ้โห ได้ยินเสียงปั๊มฟองนม <laughs> กำลังปั๊มฟองนมครับ
เบาๆ ไปก่อน
ขึ้นมากันตึบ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  กลัวฝาต๊ายมันแตกอะ เพราะว่ารุ่นใหม่มันเป็นกระจกทั้งบาน
แม่น
เป็นกระจกแล้วเหล็กน็อตมันจะไปก๊ำตี้กระจก
แม่นครับ
มันบ่ได้เป็นกรอบอย่างรุ่นเก่าอะ ครับ แม่นเนาะ โอ้ เห็นแล้วมันสั่นนะ มันโพะ เออ เรียบร้อย อ่ะ โอเค บรรยากาศ แดดออกแล้วครับ นะ ดอยสุเทพแดดออกแล้ว นะฮะ โทรมาสั่งกาแฟได้นะครับ แล้วขึ้นมาเอาด้วย <laughs> ได้กาแฟวันหยุด นั่นอย่าง นม
นมชมพู
<laughs> นมชมพู อ่ะ โอเคครับ ลุยกันต่อ